สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟ ทักษอรเผยหมดเปลือกหลังนนกุลเปิดตัว ชมสุภาพบุรุษตอบแล้วจะติดจรวดเลยไหม ตั้งแต่นักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ออกมายอมรับว่ากำลังคุยกับนักแสดงสาวแอฟ ทักษอรก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเริ่มชัดเจนมากขึ้น ล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 แอฟ ทักษอรมาร่วมงานพารากอนเดอะรักซ์ฮอลล์ Opening Celebration จึงเป็นคิวของเธอที่ได้เผยถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้าง สถานะหัวใจสีชมพูไหมเขินไหม สบายๆ พูดได้หมดได้ค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง แฮปปี้ดีคุยกัน ใช่ค่ะคุยกัน จริงๆคุยมาเรื่อยๆ เริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน ตอนแรกจากเรื่องงาน acting เป็นเรื่องปกติจนเวลาผ่านมาเรื่อยๆปีกว่าทำให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆ นนท์ประทับใจที่เราส่งของให้ตอนป่วย ไม่อยากบอกเลย ใครป่วยก็ส่งหมด ที่จริงเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว โมเมนต์ที่เราประทับใจมากๆจริงๆล่ะ ก็คือช่วงงานศพ รู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นห่วงเรา ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ออกตัวเสมอว่าชัดเจน เป็นคนที่ออกตัวว่าเขามีความคิดชัดเจนมาก ยอมรับว่าคุยกันมาในระดับหนึ่ง เขาจะบอกนะว่าคุยกันไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้ เขาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเรา say yes เดินหน้าต่อเลยหรือเปล่า เชื่อว่าใครฟังคงยิ้มแบบแอป ความรู้สึกจริงๆคือรู้สึกให้เกียรติกัน แล้วกับความรู้สึกที่หลายคนเป็นห่วง ไม่เคยคิดคงไม่ได้ รับรู้และขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง สบายใจมากขึ้น ขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขา ที่ยืนยันว่าเขาจะเป็นคนพูดเอง ไม่ได้รู้สึกแปลกใจ ชัดเจนและสุภาพบุรุษ แล้วกับเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง อะไรที่แอป happy เขาก็ happy แก๊งวันเกิดก็รับทราบค่ะ เขาก็แซวเรื่อยๆ ที่จริงเพื่อนสนิทแอปเขาน่ารักมาก อะไร happy เขาก็ happy เรื่องเสื้อไม่ได้เสื้อคู่ไม่ได้นัดกัน ไม่เคยนัดเลย สบายใจมากๆค่ะที่ผ่านมาเราคุยกัน เราทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน หากใครเห็นจากการสัมภาษณ์ด้วยกัน ก็พูดตามตรงว่าก็ไปทานข้าวด้วยกัน ที่จริงมันก็ต้องเรียนรู้กันไป เป็นช่วงที่ศึกษากันด้วย แน่นอนว่าตอนนี้มันก็มากขึ้น มันต้องผ่านระยะเวลา แล้วมุมมองความรักณตอนนี้เหมือนเดิมค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเข้าใจที่ทุกคนเป็นห่วงเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีเป็นกำลังใจในการออกมาโลกภายนอก สำหรับแอฟเรามีหลายหน้าที่ทั้งคุณแม่คนทำงานที่จริงมันไม่ง่ายเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานถ้าเพิ่มพลังงานให้เรามันเป็นเรื่องที่ดีก่อนหน้านี้อาจจะต้องพยายามไปที่คนไม่เยอะตอนหลังก็ไปหมดไม่ว่าจะคอนเสิร์ตปีใหม่ละครเวที แล้วไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้หมดไหมค่ะไปได้แล้วความรักครั้งนี้คาดหวังมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนเราก็เต็มที่กับมันความคาดหวังก็ตอบลำบากเราทุ่มเทเต็มที่อยากให้ออกมาดีเหมือนเรื่องงานสุดท้ายผลตอบรับออกมายังไงนนกุลบอกว่าสถานะเป็นแฟนจะสั้นมากเขาจะข้ามขั้นแต่งงานหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนเราคงพร้อมทุกอย่างหลังจากนั้นคงเป็นเรื่องง่ายแล้วสำหรับแอปติดจรวดก็น่ารักดีในความเป็นจริงก็ต้องใช้เวลาไม่ได้หมายถึงสั้นหรือยาวแต่หมายถึงจังหวะโอกาสความพร้อมของเราทั้งคู่ แล้วสำหรับเราติดจรวดเลยไหมอย่างที่บอกคงเป็นความที่ใช่ของทั้งสองขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจเวลาไปไหนเป็นกำลังใจให้นะก็ต้องเขินนะเอาจริง มันคงมาจากการที่ว่าเห็นเรามีความสุขแล้วคอมเมนต์ถึงกันหรือเปล่าถ้าไม่เจอกันเอาเป็นว่างานหนักมากก็มีอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆชอบรูปถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อนแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะแอฟไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วปีใหม่รับรู้หรือเปล่าสำหรับแอฟปีใหม่และครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้เอาเป็นว่าทุกคนในครอบครัวรับรู้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ